สวัสดีด้วยครับพี่น้อง ผมก็ว่าเล่าได้อยู่ได้หรอ พี่น้องครับ วันนี้ เป็น เวที ของประชาชน เมื่อกี้เป็นประชาชนที่เป็นประชาธิปัตย์ ผมเองเป็นประชาชนอีกคนหนึ่ง ที่ได้รับมอบหมาย ให้ไปขุดคุย ไปตรวจสอบดูซิว่า ระบอบทักษิณเนี่ยมันกินบ้านกินเมืองจริงหรือไม่ งั้นวันนี้ผมจะมารายงานว่า แม่งงาบชิบหายเลย สิ่งที่จะพูดต่อไปนี้พูดโดยสติสัมปชัญญะและรับผิดชอบ แล้วก็พร้อมที่จะพิสูจน์ในศาล เพราะฉะนั้นขอให้พี่น้อง ตั้งใจฟังให้ดีนะครับว่า เรื่องจริงๆเนี่ยที่ผมจะกล่าวต่อไปเนี่ย มันรับฟังได้ไหม เพื่อที่จะได้คุ้มค่าคุ้มราคาที่ผมจะต้องขึ้นศาลในอนาคต นอกจากเรื่อง ที่ว่างาบงาบเนี่ย มันยังมีงุบงิบ จะแก้รัฐธรรมนูญแก้กฎหมายเพื่อให้พี่ชายตัวเองได้กลับบ้าน เป็นสส ดันเรียก ทักษิณว่านาย คุณเป็นควายหรือเป็นสสกันแน่ นี่ นี่คือนาย นี่ครับที่นั่งอยู่นี่คือนายจำไว้สสพรรคเพื่อไทยนี่คือนายของคุณ แล้วก็ไม่กล้าออกหน้า ทำเป็นจะตั้งสสรงุบงุบยิบยิบ นี่ผมยังไม่พูดถึงเรื่องงี่เง่านะฮะ ตอนนั้นเรามีเรื่องที่ชายแดนเขมร หญิงปูออกมาพูดว่า ผมเรียกหญิงนะฮะ <laughs> หญิงปูออกมาพูดว่า ชายแดนไทยกัมพูชาด้านจังหวัดสระบุรีเหตุการณ์สงบ <laughs> ผม ผมตกใจเลยว่า ไอ้ไอ้ชิบหายเขมรแม่งบุกถึงสระบุรีแล้วเหรอ ที่จริง ที่จริงแกจะพูดว่าชายแดนไทยด้านจังหวัดสระแก้วสงบ แกเห็นสระสระก็เลยพูดสระบุรี นะฮะก็ อีกหน่อยหาดใหญ่คงได้เป็นประเทศแล้วล่ะ กลับมาสู่เรื่องงาบของเราต่อนะครับ ถามว่า ทำไมครับ คุณทักษิณเนี่ย ตั้งพรรคสองปี ลงเลือกตั้ง ครั้งเดียว ได้เสียงข้างมากเป็นนายก แล้วเสร็จแล้วยังสามารถ ลงเลือกตั้งอีกทีหนึ่ง ส่งน้องสาว ซึ่งพูดผิดพูดถูกนี่แหละขึ้นเป็นนายกได้อีก เขา เขาเอาอำนาจมาจากไหนอ่ะ พี่น้องครับ นี่เป็นตัวอย่างซึ่งประเทศไทยไม่เคยประสบนะครับ หนึ่ง บ้านเราเนี่ย มันมีพรรคมีพวกเป็นระบบอุปถัมภ์กันอยู่ โดนใบสั่งก็ถามว่าเฮ้ยใครรู้จักตำรวจบ้างวะ อ้าวมีลูกก็ไปหาสสบอกฝากเข้าโรงเรียนได้ไหม เราก็เห็นนักการเมืองเป็นแค่พึ่งพาอาศัย มันมันจะมีการอุปถัมภ์มี โยงใยเป็นพวงพวงของการอุปถัมภ์ตามท้องถิ่นต่างๆคุณอุทัยพิมพ์ใจชนนี่แหละ ตอนแรกคุณทักษิณจะสร้างนักการเมืองเองหาคนใหม่ๆดีๆเขาว่าอย่างนั้น คุณอุทัยพิมพ์ใจชนเป็นคนบอกคุณทักษิณ ว่าอย่ามาเสียเวลาสร้างโรงงานสร้างรถยนต์ ตั้งโชว์รูมเอารถต่างๆมา วางมันเลยขายเลย ทักษิณพยักหน้าเพราะฉะนั้นนี่คือที่มาที่เมืองไทยไม่เคยเจอนั่นคือ การซื้อสสทั้งประเทศ ไม่เคยมีครับไม่เคยมี ผมเป็นคสสนะครับ ช่วงที่เขาตั้งพรรคการเมืองตั้งพรรคไทยรักไทยเนี่ย เราตั้งข้อหาเขาจะยึดทรัพย์เขาเนี่ยตามกฎหมายเราต้องไปตรวจทรัพย์สินเขาให้หมด เราพบเงิน สี่พัน ล้านบาทครับ ออกจากบริษัทชินคอร์ปซึ่งเป็นบริษัทมหาชน คุณทักษิณเอาเงินไปซุกอยู่ในชินคอร์ป เอามา สี่พัน ล้านเปิดบัญชีในนามคุณหญิงพจมาน ช่วงเลือกตั้งเชื่อไหมครับพี่น้อง เบิกสดสดสามร้อยครั้งเกลี้ยง ทำการค้าอะไรครับเบิกเงินสด สามร้อยครั้ง สี่พัน ล้านใส่รถก็มี เพราะเงินนี้คือเงินที่ซื้อคนแน่นอน เพราะเขาก็ไปเลือกควายซื้อควายตัวนี้ตัวตัวตัวนี้แล้วมาจับใส่เสื้อ พวกนี้ไม่ใช่เข้าพรรคแล้วเป็นควายนะครับเป็นควายมาก่อนถึงเข้าพรรค เพราะฉะนั้น เขาเอาเงินมาสร้างอำนาจ งานต่อไปคืออะไร เขาซื้อคนที่มีพวก จากพวก บวกเงินกลายเป็นอำนาจจากอำนาจเป็นอะไร จากอำนาจก็ต้องสร้างเงินต่อ สร้างพวกต่อ จำได้ไหมครับ เขาเอาวาสนาเพิ่มลาภตำรวจเป็นกกต.เอาสุรสิทธิ์สังกพงศ์ตำรวจเหมือนกันคุมกองสลาก เอาวิเชียรเป็นปปช.เขาเอาพวกเขาทั้งหมดนี่เสียบเข้าไปในตำแหน่งที่ตั้งต่างๆทั้งหมด ล่าสุด เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เบอร์สองของ เอ ไอ เอส กลายเป็นผู้ว่าการรถไฟฟ้าแล้ว ตอนนี้เขาสยายปีกยึดอีกทุกอย่างเหมือนเดิมละ ยึดทำไม ถ้ายึดไม่ได้ต้องซื้อ ผมเป็นสวเลือกตั้งชุดแรกก่อนทักษิณจะเป็นรัฐบาล สู้กันอย่างเหตุมีเหตุมีผลเป็นชีวิตที่มีความสุขสงบทำประโยชน์กับบ้านต่อเมืองแต่พอทักษิณมาแล้ว ซื้อ ให้เงินเดือนสวเนี่ย หกสิบคนอย่างต่ำ ยืนยัน เอาหุ้นปตท.เข้าตลาดหลักทรัพย์สวคนไหนอยู่ค่ายทักษิณ รับหุ้นปตท.ที่ห้องประธานวุฒิสภา เพราะฉะนั้นนะครับเงินเนี่ยฮะ ลำพังความเป็นพวกที่มันไม่อันตรายเนี่ย พอเอาเงินเข้าไปปั๊บเนี่ยแล้วมาสร้างอำนาจเนี่ย ยึดอำนาจให้เต็มที่สร้างพวกเอาอำนาจสร้างเงินสร้างพวกหมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆนี่คือสิ่งที่ประเทศไทยไม่เคยเจอและขณะนี้ก็กำลังเจอ ขณะนี้นายกรัฐมนตรีตัวจริงชื่อทักษิณชินวัตร วันๆมีมือถือแปดเครื่อง พูดซ้ายพูดขวาสั่งปลัดสั่งโน่นสั่งนี่ตลอดเวลา น้องสาวก็แต่งกายไปประเทศโน้นประเทศนี้ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นนะฮะ มาคราวนี้พี่น้องโปรดยืนยันนะครับ นี่คือการศึกครั้งสุดท้าย กับสงครามระบอบทักษิณ ทักษิณก็เหลือครั้งสุดท้ายนี่แหละครับที่ต้องกลับให้ได้ แล้วเราก็เหลือครั้งสุดท้ายนี่แหละครับที่จะมาสู้กับเขาให้ได้ อยากกลับเหลือกลับมาแต่กลับมาติดคุก เพราะฉะนั้นนะครับ เขาชะงัก แล้วเขากำลังจะใช้แผนมวลชนออกพื้นที่ตามจังหวัดต่างๆเพื่อสานเสวนาสักพัก แล้วเขาจะดันกฎหมายอีกแน่นอน เพราะฉะนั้นขอยืนยันว่าเป็นระบอบที่ ไม่มีอนาคต ถ้าเขาชนะ ทุกคนจะต้องมุดหัวนอนอยู่ที่บ้านจุดตะเกียง ภาษีปล่อยให้มันถลุงให้มันเอามาแจกกัน ในหลวงเมื่อกี้นี้หน้า เมื่อกี้ในหน้าสนามกีฬานี้คนมารายงาน มันเอาแบงค์ร้อยวางกับพื้นแล้วเอาเท้าเหยียบหน้าในหลวงเมื่อกี้นี้ เพราะฉะนั้นนะครับ เขาจะ เขาจะเตะบ้านเมืองเล่นเขาจะต้มยำทำแกงตามชอบทุกอย่าง พี่น้องจะยอมไหมครับ ถ้าไม่ยอมต้องใช้เหตุใช้ผลใช้ข้อมูลสู้กับมันผมจะรายงานดังต่อไปนี้ ทักษิณรวยได้ยังไง อะไรเรียกว่าโกง อะไรเรียกว่าโกง ถ้า พี่เป็นอธิบดีกรมทางหลวง พี่รู้ว่าถนนเนี่ยมันจะวิ่งมาตรงตำบลนี้ระวางนี้ พี่ก็ไปซื้อที่ดักไว้ พอถนนวิ่งมาถึงมูลค่าจากถนนมันก็หล่นใส่ที่ดินของพี่ ที่ดินหนึ่งล้านก็กลายเป็นเจ็ดล้าน ผมถามว่าไอ้หกล้านที่ได้มาเนี่ยโกงไหม มันโกงอย่างนี้แหละครับ มันโกงแบบมูลค่าโกงที่หนึ่ง ตอนเข้าเป็น รัฐบาล รัฐธรรมนูญ สี่สิบ กับกฎหมายปปช.ระบุว่า ห้ามมีประโยชน์ทับซ้อน ใครถือหุ้นสัมปทานกับรัฐ จะต้องทิ้งหุ้นให้หมด เพราะว่าถ้าผมเป็นรัฐมนตรีแล้วผมเป็นเจ้าของหุ้นชินวัตรหุ้น เอ ไอ เอส โทรศัพท์ แล้วพี่น้องเป็นคนใช้โทรศัพท์ พอมีปัญหาต้องตัดสินใจเนี่ยให้เลือกระหว่าง เอ ไอ เอส กับพี่น้องเนี่ยผมเลือกใคร ผมต้องเลือกประโยชน์ของผม อันนี้เขาเรียกว่าประโยชน์ทับซ้อน คนคนเดียวเนี่ยสองประโยชน์มันทับ หนึ่งประโยชน์สาธารณะประโยชน์ของประชาชนสองประโยชน์ของธุรกิจของตัวเองมันทับกันอยู่ มันจะเลือกประโยชน์อะไร เพราะฉะนั้นนะครับเราจะฝากไว้กับ ความสุจริตใจไม่ได้ เราห้ามไปเลยบอกว่าใครถือหุ้นอย่าเป็นรัฐมนตรีถ้าเป็นรัฐมนตรีต้องขายหุ้น คุณทักษิณยอมยอมสละไหม เขาซุกหุ้น เขาเอาหุ้นเนี่ยทำเป็นขายให้ อกอัก นะครับ ให้น้องชาย เหลือเศษเท่าไหร่ยิ่งลักษณ์เอาไป แล้วสามคนเนี่ยไม่ได้จ่ายเงินให้ทักษิณเลย พอได้เงินปันผลมานี่นะครับ สี่ห้าปี หกพันกว่าล้านเนี่ยคอตสลงไปตรวจนะครับเราตรวจเลยนะฮะว่าเงินปันผลเข้าใคร ถ้าคุณอ้างว่าคุณขายหุ้นจริงเนี่ยเงินปันผลมันต้องตกกับยิ่งลักษณ์ ต้องตกกับอกอัก แต่พอตรวจพับแล้วเนี่ยปรากฏว่าเงินทุกกระแสที่เป็นเงินปันผล สั่ง สั่งบริษัทสั่งตลาดหลักทรัพย์ว่าอย่าส่งให้ผู้มีชื่อ ให้เอามาส่งให้ลูกน้องคุณหญิง แล้วเสร็จแล้วเงินมันจะไปเข้าบัญชีอกอักระยะหนึ่งแล้วก็จะไหลกลับไปสู่คุณหญิงพจมาน ยิ่งลักษณ์เนี่ยโกหกศาล บอกว่าเอาเงินไปใช้ทำสนาม เอาไปซื้อเพชรซื้อพลอยไม่ใช่ ลูกน้องคุณหญิงพจมานทั้งนั้นห้าคนเอาไปเบิก โกหกศาลชัดๆแล้วยังขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีรับได้เหรอ ฟ้องผมเลย ผมขอกล่าวว่าเราได้คนโกหกเป็นนายกรัฐมนตรี ฟ้องเลยครับจะได้พิสูจน์กับศาลว่าผมโกหกหรือเปล่า เพราะฉะนั้นหลังจากซุกแล้วเนี่ย งานต่อไปคืออะไร งานต่อไปคือการปรนเปรอสร้างมูลค่า ให้ธุรกิจ ชินคอร์ปเนี่ยมันมีค่าสูงขึ้น วันที่เขารับตำแหน่งเนี่ยหุ้น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของเขามีมูลค่าประมาณ สองหมื่น ล้าน พอวันที่เขาพ้นตำแหน่งห้าปีให้หลัง มูลค่าหุ้นชินคอร์ปเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดหมื่น ล้าน เพิ่มขึ้น ห้าหมื่น คู่แข่งของ เอ ไอ เอส คือ ดี แท็ก มูลค่าหุ้นเท่าเดิม ตอนแรกสูสี ตอนขึ้นเป็นนายกเนี่ย Market Share มูลค่าหุ้นนี่ไล่กันเลย แต่พอห้าปีผ่านไปทำไมกระโดดไป เจ็ดหมื่น คู่แข่งคือ ดี แท็ก เนี่ยเกือบตายไปไหนไม่รอดปันผลก็ไม่มี เพราะอะไร คำตอบก็คือ เขาส่งคนของเขาเนี่ยยัดเข้าไปหมดเหมือนตอนนี้ ตอนนี้รัฐวิสาหกิจต่างๆเนี่ยเขาส่งคนเข้าไปยึด เกือบหมดแล้วนะครับ ยึดยึดทำไม คำตอบก็คือว่า ในช่วงห้าปีนั้นมีมาตรการเอื้อประโยชน์ให้กับ ชินคอร์ปเนี่ยโดยมิชอบ กฤษฎีกาชี้มาแล้วว่าขัดกฎหมายทุกมาตรการหนึ่ง ลดค่าตอบแทน เราโทรมือถือครั้งหนึ่งเนี่ย เอ ไอ เอส เราจ่าย เอ ไอ เอส หนึ่งบาทมันต้องไปเข้ารัฐเนี่ยสลึงหนึ่ง ทุกครั้งเนี่ยนะฮะเขาแก้เหลือ ยี่สิบตังค์ รัฐเสียหายไปทันทีนะครับ ตลอดอายุสัญญาเสียหายทันที เจ็ดหมื่น ล้าน เอาไปเลยครับ ดาวเทียมยิงขึ้นบนฟ้า ยังค้างอีกดวงหนึ่งไม่ยิง ไม่ยอมยิง ดันเอาดาวเทียม สื่อสารระหว่างประเทศ ปลอมตัวขึ้นไปว่านี่คือการสื่อสารภายในแล้วก็ยิงขึ้นฟ้าไม่ต้องขอสัมปทานใหม่แล้วก็ไม่ต้องยิงตามสัมปทานเดิม เป็น ไอ พี Star จากนั้น เวลาไปเจรจาการค้าระหว่างประเทศ ไอ พี Star ก็เอาเอา ไอ พี Star เนี่ยไปขายให้บริษัทประเทศต่างๆเพื่อแลกเปลี่ยน มันประโยชน์ทับซ้อนเนี่ยมันทำให้เขาใช้อำนาจรัฐเนี่ยเอื้อประโยชน์ต่อตัวเขาทั้งนั้น ด้วยเหตุนี้นะครับ ไอ้มูลค่าที่เพิ่มขึ้นมาห้าหมื่น ห้าหมื่นล้านนี่แหละครับ ที่ศาลท่านตัดสินว่า หนึ่ง ซุกหุ้น ด้วยคะแนนเสียงเก้าต่อศูนย์ สอง ห้าหมื่นล้านมีเป็นทรัพย์สินที่มิสมควรได้อันสืบเนื่องจากหน้าที่เนี่ย เสียงข้างมากให้ยึด สี่หมื่นหกพัน เสียงข้างน้อยบอกให้ยึดทั้ง เจ็ดหมื่น ทั้งหมดนี้นะครับ ว่ากันตามหลักฐานทั้งสิ้น ผู้พิพากษาศาลฎีกาทั้งเก้าคนร้อยกว่าคนเขาประชุมเลือกขึ้นมาว่าคดีนี้เก้าคน สู้คดีทุกอย่างเอาหลักฐานฟาดกันทุกอย่าง แล้วก็ตัดสินไปตามหลักฐาน เรียนพี่น้องครับ ไม่มีการละเมิดสิทธิพื้นฐานของคุณทักษิณเลยนะครับ ทุกอย่าง ดำเนินคดีตามกฎหมายขึ้นศาลตามกฎหมายทุกอย่าง สิ่งที่ต้องคุณทักษิณยืนยันก็คือว่าที่เขาดิ้นรนอยู่ทุกวันนี้คืออะไรฮะ ถูกฟ้องก็ไม่ได้ รับฟ้องก็ไม่ได้ ตัดสินไปแล้วยังจะออกกฎหมายให้พ้นผิดอีก ยอมได้เหรอครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ความพยายามที่จะอยู่เหนือกฎหมาย ความพยายามที่จะยุแยงให้ประชาชนแตกแยกออกจากกัน ทุกคนอยู่ได้ในส่วนหนึ่งเพราะว่าใต้ร่มพระบารมี ทำให้เรารวมกันติด เขามาแบ่งเราเป็นเหลืองเป็นแดงเป็นฟ้า แล้วเสร็จแล้วยังมาให้เราแบ่งเป็นว่าไอ้นี่รักเจ้าไอ้นี่ไม่รักเจ้า คนคนนี้ทำให้บ้านเมืองแตกเป็นเสี่ยง คนคนนี้ กินบ้านกินเมือง ทุกวันนี้นะครับ มีคดีเหล่านี้รออยู่มันไม่ใช่คดีแค่ยึดทรัพย์นะครับผมรายงานเสร็จแล้วก็จะจบ หนึ่ง โดนไปแล้วสองปีโอเค ถ้ากลับมาเนี่ยนะครับ คดีอีกกลุ่มหนึ่งที่เจอนะ คุณแจ้งบัญชีทรัพย์สินเป็นเท็จคุณซุกหุ้นแล้วคุณไม่บอก แจ้งสิบสองครั้ง ครั้งหนึ่งแจ้งเท็จครั้งหนึ่งโทษสามปี กลับมาเมื่อไหร่ติดคุกทันทีสามสิบหกปี ฟ้องอยู่แล้วอยู่ในศาลแล้วด้วย เราไม่มีสิทธิ์สู้นะครับเพราะศาลตัดสินไปแล้วว่าคุณซุกหุ้น โดนไปแล้วกลับมาครับกลับมาติดคุก อีกคดีหนึ่ง กรณีชินขอบนี่นะครับเราจับได้ หนึ่งคดีในบรรดาห้ามาตรการเนี่ย หนึ่งคดีเนี่ยเขาเป็นคนสั่งคุณสุรเกียรติให้ปล่อยพม่ากู้เพื่อให้พม่าซื้อสินค้าไทย สุรเกียรติเสถียรไทยบอกปล่อยไม่ได้ครับ เพราะว่าพม่าจะเอามาซื้อสินค้าชินแซท ซึ่งเป็นของนายกรัฐมนตรีไทยผมปล่อยให้ไม่ได้ ทักษิณถูกเตือนอย่างนั้นลูกน้องติงแล้วไม่เชื่อบอกงั้นคุณอยู่เฉยๆผมสั่งเอง คดีนี้ อยู่ในศาลแล้วเหมือนกันทุจริตเอ็กซิมแบงก์ โทษไม่มากครับขั้นสูงสุดประหารชีวิต กลับมา คดีอีกคดีหนึ่ง เป็นคดีสำคัญที่เพิ่งเกิดขึ้น คดีนี้คือคดี ธนาคารกรุงไทย อัยการเพิ่งส่งฟ้องคดีเป็นอย่างนี้ครับ บริษัทกฤษดามหานครเนี่ยเขามีที่แปลงงามอยู่ที่สุวรรณภูมิ พันกว่าไร่ จมอยู่ในแบงก์กรุงเทพเพราะวิกฤตเศรษฐกิจ พอสนามบินเสร็จเขาต้องการเอามูลค่าสนามบินมาทำเป็นหมู่บ้านทำเป็นมหานคร เขาก็มาเสนอต่อกรุงไทย เจ้าหน้าที่ยี่สิบเจ็ดคนของกรุงไทย ตาบอดได้ยังไง ขอกู้ แปดพัน ล้าน เพื่อเอาไปซื้อหนี้จากแบงก์กรุงเทพ ทำไมไม่ยกโทรศัพท์ถามแบงก์กรุงเทพว่าให้หนี้เท่าไหร่ คุณปล่อยไป แปดพัน ล้านทั้งที่หนี้จริงๆเท่าไหร่รู้ไหมครับแหกคัดแล้ว หกพัน ล้าน สองพัน ล้านไปไหนกฤษดาเอาไปซื้อหุ้นตัวเองคืนมาแล้วก็ต้องตอบแทนต่อคนที่สั่งเจ้าหน้าที่ ต้องตอบแทนคนที่สั่งเจ้าหน้าที่คนนั้นคือใคร เงินมันบอกเองเงินส่วนต่างออกจากกฤษดามหานครเจ้าหน้าที่แบงก์ชาติกับกองปราบที่ทำงานในคอตสตามไปดิ๊ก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 เนี่ย สามสี่ตลบไปเข้าไหนรู้ไหมฮะ เข้าพานทองแท้ชินวัตรยี่สิบล้านบาท เข้าบริวารของคุณหญิงพจมานร้อยกว่าล้านบาท เพราะฉะนั้นกตสเสนออัยการ ฟ้องคุณทักษิณกับผู้บริหารกรุงไทยหนึ่งห้าเจ็ดเหมือนกัน โทษนี้หนึ่งห้าเจ็ดนี่ก็ไม่สูงมากก็ประหารชีวิตเหมือนกัน ทำไมถึงฟ้องทักษิณ เพราะเงินไปเข้าเครือญาติทักษิณ แล้วกรรมการกรุงไทยคนหนึ่งยอมรับว่า บิ๊กบอสเป็นคนสั่ง ขณะเดียวกันคตสเสนออัยการให้ดำเนินคดีรับของโจรกับใครบ้าง หนึ่งนายโอ๊คอัก แล้วก็ลูกน้องคุณหญิงพจมาน เพราะฉะนั้นนะครับพี่น้องผมขอยืนยันนะครับ คดีที่โดนไปเนี่ย พวกผมเป็นใครมาจากไหนฮะ คณะปฏิวัติมันจะยั่งยืนเหรอ ถ้าไม่มีหลักฐานไม่มีศาลเนี่ยผมกล้าเหรอ เพราะคตสทำงานตามหลักฐานคุยขึ้นมาตามหลักฐาน ศาลก็ตัดสินมีแพ้มีชนะกฎหมายทำงานแล้ว คุกไม่ใช่ที่จำคุกคนจนเท่านั้นไอ้นักการเมืองที่โกงมันต้องอยู่ในคุกบ้าง เพราะฉะนั้นนะครับ นี่ เห็นเกาหลีไหมครับ แค่ ลูกน้องไป กุ๊กกิ๊กรับเงินจากบริษัทเนี่ยเขายืนโค้งหน้าทีวีขอโทษคนทั้งแผ่นดิน ผมขอโทษอย่างสุดซึ้ง แต่ไม่ใช่ขอโทษอย่างสุดซึ้ง ด้วยการเผาบ้านเผาเมือง เพราะฉะนั้น สู้ไหมครับพี่น้อง สู้ไหมครับ งั้นเจอกันกลับมาติดคุกขอบคุณฮะ
ปรบมือให้กับมือปราบคนโกงครับ อาจารย์แก้วสรรอติโพครับ